สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อะไรยังไงอาโมริมชี้ผียุคเทนฮากเสียบอลง่ายเกินไป เมื่องานนี้ด้านของบริเวณอาโมริมกุนซือป้ายแดงของแมนยูกล่าวถึงปัญหาหลักของทีมในยุคที่เอริกเทนฮากคือการเสียบอลเร็วจนเกินไป โดยนายใหญ่ชาวโปรตุเกสเตรียมที่จะประเดิมคุมทัพปีศาจแดงนัดแรกไปเยือนอีฟสวิสทาวน์ในช่วงวันอาทิตย์นี้ ซึ่งก็ถูกจับตาจากทางทั้งของสื่อทั้งต่างประเทศและก็รวมในประเทศ ถึงแฟนบอลที่ต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังทีมที่มีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ก่อนหน้านี้ ทางด้านของอโมริมเชื่อว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือการเสียบอลรวมไปถึงการแย่งบอลที่ส่งให้ทีมต้องเผชิญกับความยากลำบากในแต่ละเกมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ปัญหาอยู่ที่บอลเนี่ยผมคิดว่าเรานั้นเสียบอลเร็วจนเกินไป อาโมริมที่กล่าวเรานั้นแย่งบอลได้แต่ว่าเสียบอลเร็ว ซึ่งคุณไม่สามารถจะเพรสสูงตลอดเวลา ดังนั้นคุณต้องเก็บบอลเอาไว้ให้จงได้ และต้องเข้าใจนะว่าคุณต้องอยู่ในจุดที่จะตั้งเกมได้มันเป็นทำแบบนั้นจริงๆ กับลูกบอลเราสามารถเพรสดีขึ้นได้ ดังนั้นในสัปดาห์นี้โฟกัสจะอยู่ที่ส่วนนั้นเช่นกัน ถ้าเราไม่เสียบอลคุณก็สามารถเพรสสูงได้ ถ้าคุณเพรสสูงขึ้น คุณก็สามารถเพรสได้ดีขึ้น มันเหมือนกับเป็นก้อนหิมะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันในเวลานี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้โรเบน อาโมริม ผู้ที่เตรียมที่จะคุมทีมแมนยูในช่วงสัปดาห์นี้ เป็นนัดแรก เรามาดูข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงสื่ออ้างคนสนิทบอกเอ็นกุนเริ่มคิดจะย้ายทีมแล้วนะ ผีจะสนไหม เมื่อหน้าของ The Athletic สื่อเจ้าดังอ้างว่าคนใกล้ชิดของคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูกองหน้าของเชลซีกำลังพิจารณาอย่างจริงจัง เรื่องการย้ายออกจากทางทีมในช่วงปีหน้า โดยแข้งในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ทำมาแล้วมากถึง สิบ ประตู ในซีซั่นนี้จากการลงเล่นไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด เกมทุกรายการ และก็เป็นผู้นำดาวซัลโวของสโมสร เหนือโคพาเมอร์ที่ทำไป เจ็ด ประตู แต่ว่าส่วนใหญ่เกิดขึ้นในบอลถ้วย โดยแบ่งเป็น หนึ่ง ประตูในเกมพรีเมียร์ลีก สาม ประตูในคาราบาวคัพ และก็ หก ประตูในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก อย่างไรก็ตามเจ้าตัวนั้นได้เป็นตัวจริงในเกมเดียว ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้สถานการณ์อยู่ในความที่ไม่แน่นอน และก็สื่อก็โยงถึงเรื่องการย้ายทีมด้วย จากการรายงานของ The Athletic อ้างเลยนะว่าคนใกล้ชิดของเอ็นคุนกูนั้นเริ่มไม่พอใจกับด้านของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้พูดออกมาก็ตามที แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อาจตัดสินใจในการย้ายทีมในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยเอ็นกุนกูลงสนามให้กับทางทีมไปแล้วมากถึง สามสิบเอ็ด เกม นับตั้งแต่มาร่วมทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำไป สิบสาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในครั้งนี้ เอาเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเฟอร์กี้ชี้ชัดเหล่าแข้งดาวรุ่งต้องยอมเสียสละหากว่าจะไปได้ไกลนะโดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันระบุเลยนะว่าเหล่าแข้งดาวรุ่งเองนั้นยอมเสียสละความสุขของตนเองหากว่าอยากจะไปได้ไกลในเส้นทางทางนี้พร้อมบอกว่าหน้าที่ของผู้ใหญ่ก็คือการชี้นำเด็กเหล่านั้นในทางที่ถูกต้องโดยทางด้านของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นกล่าวเลยนะว่าเหล่านักเตะดาวรุ่งเองนั้นควรจะต้องยอมเสียสละความสุขส่วนตัวหากอยากจะเป็นนักเตะชั้นยอดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หนึ่งในขึ้นชื่อของเฟอร์กูสันก็คือการที่มักจะให้โอกาสดาวรุ่งอยู่เสมอในตอนที่คุมแมนยูโดดเด่นที่ชัดที่สุดก็คือการก้าวขึ้นมาสร้างชื่อของนักเตะจากอะคาเดมี่ในรุ่นที่ชื่อนะว่า Class of เก้าสิบสอง เฟอร์กูสันได้กล่าวในสารคดีของ Sky Sports สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษบอกว่าพวกเขาควรจะต้องยอมเสียสละถ้าพวกเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลชั้นนำสถานะแบบนั้นก็ถือว่าจะทำให้คุณนั้นได้รับสิทธิพิเศษในหลายด้านดาวรุ่งหลายคนเรานักนี้โชคดีนะที่ได้รับโอกาสจากคนอื่นเขาและก็ได้รับโอกาสที่จะเล่นกับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้คุณต้องทำให้พวกเขาเนี่ยตระหนักดีนะว่าคุณต้องให้ความสำคัญตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กทำให้พวกเขานั้นรู้สึกถึงความรับผิดชอบผมคิดว่าแต่ละคนนั้นมีคุณภาพด้านการเป็นมนุษย์ตามแบบของตนเองที่จะมีชะตาชีวิตบางอย่างตามโชคชะตากำหนดเอาไว้โดยที่พวกเขาต้องมีความมุ่งมั่นที่สูงด้วยและก็อาจจะมีเรื่องของการเลี้ยงดูเข้ามาเกี่ยวข้องในครั้งนี้เพิ่มเติมบ้างก็ได้ผมคิดว่าหน้าที่ของเราก็คือการชี้นำพวกเขาไปยังทิศทางที่เคยผ่านมาผมเนี่ยสนุกกับการคุมพวกดาวรุ่งเป็นอย่างมากเลยนะผมเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแบบนั้นและก็เชื่อมั่นในเรื่องแบบนั้นผมมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่ามันจะเป็นแนวทางของผมและผมก็เน้นไปที่เรื่องของดาวรุ่งไม่ว่าจะทำงานกับที่ไหนในครั้งนี้ก็ตามที เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะฮะผู้ที่ปั้นจากดินสู่ดาวครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงสองปีเพื่อจะล่าแชมป์อาโมริมกับบทสัมภาษณ์ก่อนที่แมนยูจะบุกอิปสวิชทาวน์ในช่วงสัปดาห์นี้โดยบริเวณอาโมริมให้สัมภาษณ์ก่อนเกมในช่วงวันอาทิตย์นี้ที่จะคุมทีมแมนยูนัดแรกบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ต่อไปก็คือสาระสำคัญแบบสั้นๆในครั้งนี้โดยการที่เชื่อมั่นได้เลยนะว่าตัวเขาเองก็คือคนที่ใช่นะฮะสำหรับแมนยูแม้จะฟังดูเหมือนเพ้อเจ้อแต่เขาเชื่อมั่นแบบนั้นจริงๆนะเรียกว่ายึดมั่นในแนวทางการเล่นตามแบบฉบับของตนเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือระบบ สาม สี่ สาม ด้วยผู้เล่นชุดเดิมกับที่เอริกเทนฮากใช้เป็นประจำนั่นนะครับเพียงแต่ว่าคนละตำแหน่งในครั้งนี้ เช่นเดียวกันเขาเชื่อมั่นในแนวทางการเล่นของตนเองว่ามันเหมาะกับแมนยูอย่างแน่นอน เชื่อว่านักเตะทุกคนย่อมต้องการลงสนามอยู่แล้วฉะนั้นเล่นตำแหน่งไหนไม่ใช่ประเด็นขอให้ลงเล่นก็พอแล้วปัญหาคือเขามองว่าทีมชุดนี้เสียบอลบ่อยเกินไปง่ายเกินไปว่าแล้วจะพยายามแก้ไขให้ลูกทีมครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นพลันช่วยกันเล่นเกมรับที่มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้เรียกว่าเตรียมปรับปรุงกระบวนการการคัดเลือกนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมและการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะเอานาใครยอมเป็นสิทธิ์ขาดของผู้จัดการทีมในครั้งนี้หรือว่าผมเองหรือไม่เบื้องต้นขอเวลาสองปีในการทำทีมปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมและก็เสริมทัพหลังจากนั้นจะพยายามเข้าสู่โหมดการไล่ล่าความสำเร็จระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างจริงจังกันอีกครั้งไม่โม้ไม่ได้อวดไม่พาดพิงอ่อมน้อมถ่อมตนแต่มั่นใจตัวเองสูงมากเลยนะ เป็นว่างานนี้ผมต้องดูที่ผลงานนะฮะงานนี้พูดอะไรมากไม่ได้เหมือนกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเขาคนนี้จะกลับมาเมื่อไหร่นะเมื่อโรเบนอัปเดตความฟิตของลุค ชอว์โดยการที่ทางด้านของโรเบนอาโมริมกุนซือของแมนยูนะครับอัปเดตความฟิตของลุค ชอว์ฟูลแบ็กเลือดผู้ดีพร้อมที่จะยกเป็นนักเตะชั้นดีและต้องการแข้งแบบนี้เพื่อจะนำผีแดงกลับคืนสู่ฟอร์มอีกครั้งและในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งทางด้านโรเบนอาโมริมนะครับผู้จัดการทีมแกะกล่องใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเผยความคืบหน้าสภาพความฟิตของลุค ชอว์แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษหลังจากที่นักเตะยังไม่ได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดและฤดูกาลนี้ชอเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงสนามให้กับผีแดงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็มีชื่อติดทัพสิงโตคำรามลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามนักเตะก็ค่อยๆพัฒนาสภาพความฟิตอย่างต่อเนื่องและก็มีวี่แววนะว่าจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงต้นซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามอดีตดาวเตะเซาท์แฮมป์ตันได้รับอาการบาดเจ็บซ้ำกันอีกครั้งช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายและนั่นทำให้เขาต้องพลาดในการลงสนามให้กับทางทีมจนกระทั่งถึงตอนนี้ส่วนโอกาสที่ชอจะหวนคืนสนามให้กับทางด้านของแมนยูนั้นอาโมริมเปิดเผยว่าทุกอย่างจะกลับมากลับลำและกลับมันดีคืนดีในเร็วๆนี้คงจะได้เห็นเขากลับมาเล่นกันอีกครั้งอย่างแน่นอนนายใหญ่ชาวโปรตุเกสกล่าวเลยนะว่าผมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งมากๆเลยนะดังนั้นผมจะดูแลเขาเป็นอย่างดีและผมต้องการผู้เล่นในตำแหน่งนี้ซึ่งมีความสำคัญสำหรับขุมกำลังของเราในระยะยาวไม่ใช่แค่เกมเกมนี้เท่านั้นทั้งนี้ เกมล่าสุดที่แมนยูชนะเลสเตอร์ไปสามต่อศูนย์ซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายในการคุมทีมของรุดฟานิตรอยนั้นชอยังคงไม่สามารถจะลงเล่นได้แต่กระนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่านักเตะเนี่ยน่าจะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งในช่วงอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าต่อจากนี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ลุคชอนะฮะก็ อืมต้องหาคนที่ใช่ครับมาแทนแล้วก็คนที่ดูแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเพราะเผื่อถ้าทางด้านของชอเจ็บนะฮะจะได้หาคนมาแทนนั่นเองครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ